เอ้ย ไปหาผมด้วยครับรับรองบ่ผิดเป่าเอามาลำมาลองงานยังบ่ได้ว่าขอแต่หมูเจ้าจ้างมาสู่บ่นี่หมอต้องพูดคนนี้บอกคือหมูดื้อครับคนบ่จบบ่งามบ่กระตูคุยโมขตูของขาสีในว่าสักกี สีกาแฟเขาเกิดจำไว้แน่เด้เจ้าจะสื่อมองเบื้องวันครับแต่กระดังก็นั่งรุ่นกันอยู่น้ำกันได้เพื่อนว่าคนขาวดีมองไกลดูอาจบาดเบิ่งไกลไปบ่มีเสี่ยวผู้ดามติงดำวีก็ลำแต่ดา ติงดำวีก็ลำแต่ดาส่วนทางปากก็มีหนวดไปแต่ดำ ทุกวันมีขยันดับน้ำ ทุกวันมีขยันดับน้ำพี่น้องว่าพี่ลำขอเชิญลองดม ดมสีกระดมสีดมสี ดมสีกระดมสีดมสีรับรองว่าไม่มีเหม็นขาดตุยตุย ตุยตุยแม่นสาวหมอลำ ตุยนี่แม่นสาวหมอลำขานั่นละยิงดำมาจำไว้หดวังอาชีสัตว์ทางแม่ว่าพูดลำบ่ได้บาคนยี่หาย กันกาบ่เคยเย็บป่วยไข่ดำบาดมุงเขาพวกผู้เจ้าเห็นกันจะมองไก่ มองไก่กันในล้องของดำมาจมน้ำเมือดถึงดำที่มีอยู่ในกงขางามปานดาวข้าบอกไว้ในสิ่งแมงขาอะไรสิ่งแมงขา
น้อยๆเด้เดี๋ยวนี้
อ่ะ จะทำมวยแค่นั้นแหละล่าสุดแสดงเลย
ตักตัวน่ะ
มาล่ำทองพูดอยู่ใส่อยู่นี่นะครับยืนอยู่นี่ โรงงานเลยสิไปได้โรงงานก็ขึ้นรถแล้วครับ ขึ้นรถแล้วก็ไปบ้านหนองอ้อ บ้านใครอยู่บ้านหนองอ้อลูกเมียเฟียคางนี่ไป ว่าคนป่าเด็กว่ามีเมียก็ว่าไปเบียดปาดข้อจริงเลยเลย แต่ว่ามันพ่อว่าเปลี่ยนหาลูกหาเมีย เห็นไปก็มักคือเก่านั่นแหละมันพ่อว่าเปลี่ยนคือเขากินข้าวละ อิ่มจะขาดนี่ก็จะกินนะครับเมือแรงอยากอีกเศร้าก็อยากอีกเมียคือกันละ ตัวคือกันละเห็นผู้ใส่งามคือผมกี่มันก็อยากได้แล้ว เอาวันนี้ผู้ขาอยู่บ้านหนองอ้อเพื่อหนองอ้อซ้อเป็นสถานีรถหมู่คนของพวกต่อเพื่อนว่าอุดรนั่นเป็นทินดินเดียงวัดฝูงหมู่คนแดอัดรถล่านาเด่นแสนจะเล่นทางดีสีเวลายีโอ ขอให้ฝูงพี่น้องจำไปบ้านท่าไปเดี๋ยวนี้ดื้อฉันก็ได้สังกัดอยู่ในตำบลจำไปดื้อน้ำฉันชื่อท่องพูดเดบอกไอ้หมอลำตัวต้องพูดเดเดจิ ขั้นจะไปยุดอย่างดอกสะบังมุ่งบันไดเดี๋ยวก็ไปทางไหนมีหลอดไฟดีอ่อนสองแสงที่ร่มแย่ขอให้แย่งไปหอดน้องอครับบอลกันอยู่ถามผู้ใดเขาก็รู้ต้องพูดนั่นอยู่ใสผมยังอาสาตอนยังพ้นจนในด้านนอนขั้นหัวใจหยอดยังเศร้าข้างยังอารมณ์เศร้าข้างยังอารมณ์ อ่าผู้เฒ่าเด้อขอฟังล่ำมาได้สิล่ำไปฟังมาได้ด้า คนเฮานี่มันเป็นน้ำติงน้ำเสียน้ำสายอยู่ตัว อันนี้ก็ ไอ้ดีดกีตาร์เยื่อนกับหลานเด้ คนเป็นน้ำติงน้ำเสียน้ำสายแต่ซุ่มนี่กับลูกหลานได้เด้อันนี้กับลูกหลานมาน้ำกันก็มีแต่ลูกแต่หลานเฮา คนเพิ่นว่าเป็นน้ำติงน้ำเสียน้ำสายอยู่ตัวจงเพิ่นว่าผู้เป็นเจ้าเป็นนายมีมาแต่พอตะละผิดกันบ่พ่อพ่อสิบเปอร์เซ็นต์ผมสิเปรียบไปยึดกับตาไก่ๆคือไม่ไผ่ก็ต้องเป็นไม้ไผ่ โอ้ยบ้านโคกลามว่ะ บ้านโคกลามน้องแรกจุมพ้นเอ้ วาดใส่บุละก่อนล่ำหาทักไม่ได้ก็ได้มาถามมาถามย่ามกูล่ำอยู่ ก็ตามเพื่อตามพันแต่พิษกันแต่ลำน้อยลำใหญ่แต่เอาเงินไม่ไผ่นั่นอยู่คือกันซุ่มบักดัดกระบี้ตั้งแต่ดันเทียงเขาก่อก่อแม่นผู้ใดสีบอกว่าแม่นพวกเขาไว้ก็ยังบ่เศร้าเทียงเขายังคำซุ่มได้แหล่ได้คำได้ลูกออกมาก็เลี้ยวเห็นแต่ตากับแก้วแก้แสกซุ่มได้มักสีแตกกินในใส่ย่างขั้นซุ่มขาวกับขาวผู้ดำมีหน่อยว่าพุ่นซุ่มมาปล่อยขอเขียกขวนท่านเห็นนี่ยังกะตามมีแต่สีปล่อยเป็นไปหอดลูกน้อยมันจือมันจำซุ่มได้เป็นหมอลำเป็นมาแต่ลูกคือจังแน่เขาปลูกเขาเจ้าเขาเดียวซุ่มได้แบยี่เขี้ยวไปเป็นของดีลูกออกมากับพันในเข้าสีน้ำตาดอนซุ่มได้มักจากนั่งหาอยู่ยังทำซุ่มได้มักจากนั่งกลางเยียงกลางเวียนพอหอดยามเหลียวเห็นแขกปัดแขกขันแขกปัดแขกขัน โอ้ยเรื่องอายุอนาก็บอกกันเลยจะถามได้ เข้าซะ ผมเคยว่าเลี้ยงอายุย่ำได้เคยหายย่ำนั่น ไปอย่างเงี้ยบังสกุลหามันกด <laughs> เศร้าถามเลี้ยงอายุ ผมผู้อยากได้ได้ได้เฮ็ดน้อยเฮ็ดแนวกะเรียกโทรศัพท์ศูนย์สี่หนึ่งศูนย์ห้าสามหนึ่งสามสี่สี่ อันอยากได้พางั้น เปียกซองสลองในบุญในงานกะมีน้ำบัตรเบิดสุคนละบ่ลำบัตรจงแม่นยัง เออโอ้ยยังมันยากนะต้องผู้เดียวแต่นอหาทางใส่เอ้ย อยู่ดีๆเนี่ยแต่ดอกเบี้ย เห็นมาล่ำล่ำเนี่ยมันยังทองยากก่อนล่ำของกูสีตามบ่ดอกเว้ยลำโพงคือบ่ดังเลยเว้ย นี่แหละใจให้ลำโพงก็ดี <laughs> เอาเอาไอ้สี่เสนอนั่งแน่วันนึงเจ้ารับเกี่ยวเนาะกันจะเกี่ยวมันก็โดดเด็กก่อนพี่ยาวยาว ป่านนี้เขาก็ล่ำเป็นคติขัดตังให้ พ่อแม่ฟังผู้ทั้งพูดคือที่ฟังล่ำคักกี่ดอก คนเฮาได้อยู่คือกันกับพวกสัตว์ตัวเป็นสัตว์โลกชนิดหนึ่งคือเป็นสัตว์ที่ประเสริฐมนุษย์เฮานี่ กินท่านไปน้ำ ให้ไปน้ำท่านไปน้ำให้คือท่านท่านคือให้ อีก สองพันสี่ร้อย ปียังสิเห็นหน้าพระศรีอริยเมตไตร คันเข้าคาดเพิ่นสิลงมาโปรดสัตว์เขาต้องได้เป็นมนุษย์คันเฮาบ่เป็นสัตว์ เพราะเป็นสัตว์ที่ฟังเทศบ่ได้ก็สิได้เป็นสัตว์คือเก่าฟังเด้อ สัตว์ในโลกเกิดมาสัมพันธมิตรอาศัยความใกล้ชิดเป็นสื่อสัมพันธ์เกิดมาเห็นใจกันสวยงามนำแน่บ่ทันโดนได้แก่เตรียมท่าจัดการตามชันชาตญาณตัวเมียตัวผู้มีหัวใจต้องสู่สัตว์ขาขี้กันแต่ว่าเกิดสัมพันธ์หรือมีความมักดี หากินผักกินมีตามเลียงภาษาคนกินของกับป่าหมากินกับขี่แต่ว่าฮอดย่ำสีก็สีหีคือกัน เงินมา หีของไผโอ้บักแตง เออ พวกว่าเคยจับ เอาบักแตงมาให้ อันนั้นว่าเอาได้จึงว่าเอาได้จังสิว่าเอา ย่างขี่ไล่ไงได้ยังสิสะไป โอ้ยลักวักยังไงปานขอลักว่า เออบ้านใสโบราณก่อนล่ำเนี่ยข้าเจ้าบักแตงเนี่ยห้าไม่ได้กระได ข้าเจ้าบักแตงว่า เออ เออ ว่าใจเนาะก่อนล่ำ โอ้ยของไผของมันของอีสันต่างอาจแต่มาติดกับดาคู่ขี่คู่หีย่ามเพื่ออยากกันตี้ตาใส่หาคูโซผู้ไว้ก็ว่าอยู่นั่นไปหามาก็ไปพ่อหมาหอดย่ามเดียนเก่าเจ้าก็สีกับหัวเจ้าย่ามนอนนับกันกับพวกแมงวันก็สีกับแมงวันสุมสามสุมสี่พวกแมงมีก็สีกับแมงมีตามเลียงของเขาเขาก็สีกับเขาหัวไผก็สร้าง แต่ว่าข่อยต้องบอกข่อยแต่หัวออก สักเขามาสีได้กันนะ บ้านก็สีกับบ้านหนูสีกับหนูหมูก็สีกับหมูมาสีกับหมา นอกจากคนเป็นบ้าสีไปสีน้ำมันกับคนคือกันก็สีคนคือกันสัตว์ตัวไหนมา เพิ่นว่าพวกคนป่าก็สีกับคนป่าตามโขงตามดอนนอนกับพ่อพวกนอนเตะกันใส่ขี่เหม็นมันเอกสร้างกูออกมึงเขาโอ้ยมันพาก่อนล้ำมันได้ท้องยาก ฮอดใส่บุละก่อนล้ำกู ขี่ที่ละ เตะกันใส่ขี่เม็ดมันเด็กกระทางเทิงออกเทิงเถ่าพวกผู้เฒ่าก็สีกับผู้เฒ่าตามหุ่นตามปากกากันคือข้างข้างเดินเดิน แก่โดนมันจังได้แก่เดียวถึงปานดังพวกที่ติดทองขังเต๊กกันใส่คุกหามนลี่วัดสุกมีทองทุกเทพวกกระเป๋ารถเมล์สี่กับโซเฟอร์รถบ่มีไฟซื้อเราสมัยทุกมันไปหากินน้ำกันกลับมายับขับมาวันแล้วเพิ่นบัดคิดจากนำเกี่ยวเกี่ยวเวียนเวียนสาวนักเรียนก็สี่ครับนักเรียนมเจ็ดมแปดขั้นพวกแพทย์ก็สี่ครับพวกแพทย์ตามลงมาย่าบ้านต่อกันแล้วกับบ้านสี่หันดอกหันพอไอ้พอขี้ข้านสี่ว่าสั่นดอกสมัยลูกวันมาดูหัววดบนคือกันทุกมู เพิ่นมาหมอละมูสี่หมอละมูปานสุมสี่พี่เพิ่นมาพวกอีกีก็สี่พวกอีกีเตะกันบ่ขาดเพิ่นมาเพ่งโคราชก็สี่เพ่งโคราชแต่เลี้ยงพอก็ไปหากินน้ำกัดกัดมาจุดลืม หมอลำก่อนอีกอย่างหนึ่งสี่ครับหมอแค่แมวไม่เห็นอีก เห็นดีมาแล้ว บ่เคยเห็น โอ้ยหาวเอ้ย บ่เคยเห็นดีมาลำนี่เบิ้งนี่คือกันแล้วก็มึงอยู่ เคยเห็นบ่เห็นมาลำกันบ่เห็นกับเบิ้งนี่ของเรา เห็นมันคือว่า หมอลำก่อนที่จะดึงสีครับหมอแค่เขาเดาแง่เดาแง่เดาสีเดาสางคุยหมอแค่ทางดาเปิดปีเวทวันเลยคืออยากสีกันขึ้นมายาวๆ ล่ำกับว่าล่ำอย่างไรว่าล่ำทอดย่ามไรคนละวิ่นย่ามนั้น เอาไอ้จังซี่สนะบาดได้ไล่สุดจะแน่นอย่าฟ้าวเทียม แต่เว้นกะกาไปละละบาดนี้ฟังหมอลำสมบัติหมอลำนิ่มนวลสมบัติฟ้าสนั่น นี่ลูกศิษย์ลูกหานั่นละลูกหัวเกี่ยวหัวแหวนสมคิดฟ้าสนั่นกันมา หมอลำดังไปทั้งเมืองเลยทั้งชุมแพเนี่ยหมอลำสิขึ้นมาอยู่หรอก พวกเจ้ามักสิ่งกับสิ่งกันอย่างขนาดนักแต่ว่าฟังการเล่าอีกก่อนก็เนาะให้ผู้เฒ่าฟัง เออฟังแบบล่ำคือกันแล้วก็พวกหมอลำเดชามาจากอุบลแล้วหมอลำสุมีเข้ามาแต่พุ่นได้พอแล้วเด้อ เอาเลี้ยงไฮโลวะเนี่ย ทางจังหวัดหนองบัวเล่นไฮโลนี่ผู้ใดพาเล่นก่อนหมู่ ไฮโลหุบเสียผู้ใดพาเล่นก่อนหมู่ฟังดีๆแล้วหมู่เจ้าว่าไฮโลมันมาจากไส เล่นแล้วเบิดไทยเบิดหน้าเบิดเทียนเบิดบ้านจำคุ้ยจำงัวกระยอดไฮโล ไฮโลเกิดจากเมืองหนองบัวลำพู เกิดที่เมืองพอลำเออเมืองพอพระว่าพระตา เกิดที่หนองบัวลำพูอยู่วัดขางหนองนั่นละ มันเป็นวัด สมัยใหม่ได้วัดอันเก่าแต่เว้นตกขางหนองให้เจ้าเรียนอยู่หันละหลวงพ่อก็เรียนหน่อย เรียนไฮโลอยู่หันก็ยังว่า หันพระเจ้าไปเมืองหนองบัวลำพูพระเจ้าจะไปเรียนไฮโลกับคนหนองบัวเด้อใครเจ้าเก่ง อันนี้ก็ว่ามันไฮโลเนี่ยหนองบัวเนี่ย ว่าเรียนตั้งแต่เด็กอยู่ได้กันได้เพื่อนกันได้ ก็หมากัดกัน เอา เอาอย่างสี่เลยฟังนิทานเกิดมาใหม่ๆแต่ชื่อน้ำบ่ใจยังบ่ทันพอปีเขาว่าแผ่นอีหลีนิทานเกิดใหม่ แต่ชื่อน้ำบ่ใส่บาทใดเบื้องไหนมีหลวงพ่อจังไล่กับเน้นบาทนอแต่นิทานบ่บอกบานใดเมืองไหนมีหลวงพ่อจังไล่กับเน้นตาเปียกเหรียญในรู้ลูกเสียกันอยู่กุฏิเพียงมือเรียนหลังก็มีเอาคุยเป็นลูกเน้นในรู้บ่ถูกจะเปียจากปีบ่ลวงตาไว้ดีลงหูผัดเสียหลวงพ่อหาทั้งเพียงลงเสียพันหูตกเน้นในหลวงขาดทุนถูกขาดจะเน้นหน่อยเบิดทาเสียเงินเสียทองบัดที่ลงทั้งสองเพราะนี่เหมือนเปียกนี่ในต้นหูเสียกเต็งเสียกสองตาหลวงพ่องัดออกมาเสียกปลายพอวอหลวงพ่อหุ้มไปบ่ให้หุ้มถึงบ่ายพอหลวงพ่อไว้หลายกลางจอบ่มากหลวงพ่อกินโกกากติ่งเตทั้งตู่เสียกสำนีแม่นสิบเอ็ดไฮโลเคยกินได้หน่อยเน้นเลยวัดจ่อยเรียนบ่พ่อข้าวเกิดไปหาพี่สาวอยู่เฮียนในบ้านพ่อไปหอดวางยานบอกพี่สาวตู่ ว่าข่อยเสียไฮโลหรือกับหลวงพ่อว่าเดี๋ยวนี้เงินไม่ว่าเดี๋ยวนี้ขอยืมข่อยเสียเงินเนี่ยซื้อจนหนังสาข่อยเปียกต้นทุเสียเพิ่นได้พ่อปีหลีเมื่อปากกุกเปียกไปเสียเบิดเหลียดเหลียดมีแต่เบิดกินพ่อพี่สาวได้ยินอะไรพิธีคิดได้มีอยู่ดอกสิให้เจ้าอยู่เงินคำข่อยสิไปเล่นน้ำลงเฮียนโกกากพี่สาวว่าบ่อยากเดือดขอนได้เล่นเล่นได้โลกกันเว้นหลังของบ่อนเขาพ่อไปหอดพี่สาวนั่งเปิดเตาซาวาหูกตุนพี่กับน้องสองคนลงหุบที่เล่หลวงว่าเอาไปแดกเสียงลันหลวงว่าเอาเงินเหลียวดวงตาเห็นหนีแม่ออกบัดหลวงพ่อสิจนกอกตายเสียใส่ลงเอาเวียนหนีประตูค่อยตาแกงปึง ค่อยหลวงพ่อเขียนปึงเสียงบานจำแจงยังกระปานข้อแล่นดอกขูดย้ำคำสองพี่น้องกระนำลงเสียกตามที่จนหลวงพ่อเมื่อมือให้โลตายเสียยังกระนาผักเปียกเฮียย่อยไปกลางบ่มีหนทางหุบเขาคือเขาคือเขาจะหลวงพ่อนังเสาบาดสีสามที อ่ะก็รอเรียนขายสั่งกับพ่อพ่อแล้วได้วันแท้ บาทนี่อยู่ในวัดนั่นมีเจ้า ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บ้าน